นะคะ วันนี้ก็เลยสิมาหาคุณพ่ออุดมนะคะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องไปติดตามตัวเลขแนวทางจากคุณพ่ออุดมน้ำกันนะคะ ค่ะ ไปหาคุณพ่อเพิ่มน้ำกันนะคะ เมื่อวานนี้แอดก็ไปหา พ่อกลางว่านมาพี่น้อง เอฟ ซี ฝากเงินไปให้ก็เอาไปให้คุณพ่อกลางว่านน้ำมื้อนี้เอามาให้คุณพ่อเพิ่ม หลังจากไปหาคุณพ่อเพิ่มมาแล้วก็มาหาคุณพ่ออุดมได้ว่านี่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับท่านใดที่เอ่อเบิ่งแนวทางโชคลาภห้าน้อยกับขันจะทำบุญน้ำกับทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ แอดไลน์มานะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ จะได้พ่อ
ว่า
คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่ตี
โอ้ย
เนี่ย
ว่าถือเป็นเลขตัวเก่าคนนะ
เนาะ
อัน ต่อนี่ก็ถือเนี่ยมัน
ค่ะ
ต่อก็เป็นศูนย์อยู่แต่ว่ามันเป็นเลขสองตัวสองคนน่ะแม่ มันเป็นเลขสองตัว
อืมข้าวผัดสองศูนย์เนาะตีสองศูนย์เนาะ
คือว่ายังไงคือให้เลขสี่ตัวไปแล้วมันถือแล้ว
ค่ะ
แต่ แต่บัดนี้มันเป็นสองคนน่ะนะเขามาเอาต่อน่ะนะ
ข้าวผัดมาตีเอ็นสองศูนย์อันนี้เนาะ
สองศูนย์นั่นคือเพราะว่ามันเลขว่าเนี่ยออกไปซื้อได้ก่อนที่ตีมันใจ
ค่ะ
อันเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดมันออกดูแต่ว่ากำเลขดังมัน มันซื้อก็สิเครื่องค่าอยู่แล้ว
ย่านบ่ถือพร้อม
ครับ
นั่นล่ะมันเป็นก็เลยว่า
มันเป็นเลขเครื่องค่านะครับนะ
คนมันมักอยู่แล้วมันต้องซื้ออยู่แล้วเจ็ดศูนย์นั่นน่ะครับศูนย์เจ็ดน่ะ
อืมค่ะพ่อ
พ่อเลยว่าตีให้ แต่
อืม
ให้สองห้าเจ็ดศูนย์มัน มันก็ถือแล้วได้ล่ะ
สองหาเจ็ดศูนย์เนาะอันเลขสี่ตัวนั้นเนาะ
เออนั่นล่ะ
เลขโจทย์เลขหัวข้อนะครับ
เจ็ดศูนย์ตัวนั้นคือเป็นตัวรักได้เนาะค่ะคุณ
สองห้าเจ็ดศูนย์เลย
ครับ
พ่อเนาะ
นั่นแล้ว
ผมเห็นอยู่เอ้าเลขพระอุดมมันเข่าตัวผมว่า
มันเข้าเบิดทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งบนกับหกศูนย์แปด
ค่ะพี่น้องค่ะเขาอยู่ค่ะเดี๋ยวเอา
สองห้าเจ็ดศูนย์
คันมัน
สมุดเก่ามาเปิดให้
คันมันตัดซื้อมันก็ถือได้ล่ะ
เอฟซี เบิ่งแน่เพราะว่าบาง
สมมติเก่าแดมา
โอ้ลืมไปพี่น้องลืม
เก็บไว้บ้าน
คันมันตัดซื้อมันก็ถืออยู่เด้
เอาสมุดเก่า
ครับ
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวสิแคปหน้าจอให้เอฟซีเบิ่ง
แต่ว่าผมจำได้สองห้าเจ็ดศูนย์พอพระอุดมมาให้นะ
เออ
แมน
เบิ่ง
เลข
แมน
ในคลิปพอเบิ่งใน
โจทย์ครับ
ค่ะ
คลิปมันก็เป็นซั่น
เจ๊ตังก็จำได้อยู่ว่าสิมาหาพ่อแต่เมื่อแรกผัดมา
บาดนี้เขาให้เลขไปแล้วอัน จะคู่แล้วบาดนี้พอดีว่าเขามาลักต่อนั่น ลักต่อคนสองคนมันก็เป็นเลขสองตัว
ค่ะ อืม
พ่อยังว่ามันอาจจะถือขึ้นให้ไปแล้วพ่อยังว่าเนาะ
เนาะ
ครับ
อันฝันเห็นคนลักต่อน่ะ
ค่ะ เอาเอาหวดไม้ได้ยี่บ่บัดนี้พ่อ
บาดนี้ แต่ว่าฝันโอ้ฝันฝันสองเที่ยมันมันเข้าคักแต่เรื่องน่ะ
ฝันแล้วบ่
ความ
อืม
ฝัน
ฝันกับแม่นอยู่เนาะครับ
ฝันว่าไปบ้าน
งวดนี้ฝันแล้วบ่พ่อ
งวดนี้บ่
ค่ะ
งวดนี้พ่อฝัน ฝันเห็นไก่ ไก่มันนั่นไล่ โค้มกันไก่ไก่ขาวไก่เถิก ว่า
ค่ะพ่อ
มันเป็นหยังจังมาไล่คือกันแต่ว่า กับอีกหนึ่งแต่สมัยพ่อเลี้ยงหมู
ค่ะ
สิฝันเกี่ยวกับหมูถ้าหมูออกลูก จักโตพ่อซื้อเถิกทุกเทีย
อืม
ถูกตลอดเลยบอกครับ
บาดนี้ มาฝันมาฝันเห็นหมูหลายหลายปรากฏว่าเลี้ยงหมูหลายมีแต่หมูแม่หมูลูกหมูหยัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบาดนี้ มันบ่มีหมูเลี้ยง พ่อว่า พอมันเลขตีไว้มันสิเข้าแล้วบ่ก็แต่ว่าอยู่เด้
ค่ะ
นี่
ตีความฝันว่าจังไงเดี๋ยวพอฝันเห็นไก่
จักแล้วเพราะว่ามันสิมีเก้าไปจั่งซั้นแหล้ว
คุ้มกัน ไก่ก็ต้องมีเก่าจัก
อ๋อ
แต่ว่าเลขงวดนี้มันก็มา
โตพอ
อันเมื่อนี้อันเอาเลขความฝันหรือเลขอันสูตรพ่อเลขสูตรตัวใดความฝันตัวใดค่ะ
เลขอัน เลขสี่ตัวนั่นแหล้วเลขสี่ตัวพ่อ
เลขสี่ตัวอ่ะให้เดี๋ยวหาแอดมินเขียนนะคะ
มันมีตัวอย่างไงครับที่โต
เลขสี่ตัวงวด
พอบอกมาเลยผมจะเขียน
เลขสี่ตัวงวดที่แล้วเข้าเอ่อมันสองหาเจ็ดศูนย์นะคะ พี่น้องคันพี่น้องจับคู่ก็คือเจ็ดศูนย์เขาตรงๆนี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นพ่อเพราะว่ามันเป็นเลขออกดูแล้วบ่จับไปซื้อเดะตามจริงมันสิจับเจ็ดศูนย์อยู่แล้วนะแต่ว่าให้สองห้าเจ็ดศูนย์ไปเลยนั่นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอได้ตัดศูนย์สองเน้นศูนย์สอง
งวดนี้
เออเล่นเน้นเอาศูนย์สองสองศูนย์
งวดนี้ก็ให้สี่ตัวคือเก่าเนาะค่ะ คุณพ่อ
แม่น
ตัวใดคะพ่อคะ
มันโอ้มันเข้ามาที่หางวดอยู่เดะแต่แต่พอออกไปมันสองงวดบ่ก่อนหน้านั้นมันสาม
ครับ
ค่ะ
บัดนี้งวดที่หกแล้วนี่ มันก็มางามอยู่มันได้ห้าหก
งวดนี้คืองวดที่หกเนาะค่ะเนาะ
ห้า แม่นห้าหก
เลขตัวใดพ่อห้าหก
ห้าหกแปดเก้า
ห้าหกแปดเก้าค่ะ
เด็กต่างมันเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่า
ห้าหกแปดเก้า
แต่ว่าผมบ่จับคู่หลายดอกจับแค่สองตัว
แต่ว่าคันพี่น้องอยากจับก็จับเอา
ไป เออจับแต่ห้าหกกับแปดเก้า
อ๋อพี่อันคุณพ่อจับให้สองตัว
เน้นตัวนี้แม่นบอกครับ
แม่น
ห้าหกกับแปดเก้า
นะคะท่านผู้ชม
นั่นล่ะจับให้เท่านั้น
ครับ มันจึงไม่ได้ลงทุนหลายเนาะครับเนาะ
เข้า
เออจับให้แต่ห้าหกกับแปดเก้า
ครับ อันนี้เป็นบนล่างบ่ครับคูณบนคูณล่างไหมเนาะครับเนาะ
ไม่ทราบมันออกมาสองงวดมันเป็นลางเด้
ครับ
บ่พ่อเน้นล่างบ่คะ
ก็งวดก่อนนั่นงวดก่อนมันก็ออกสิบห้าก็ลาง
อ
งวดบางหืนึ่งออกเจ็ดศูนย์ก็ลาง
ม ค่ะพ่ออ๋อแสดงว่าสูตรของพ่อนี่สิเน้นล่าง
เออสูตรนี่มันมาลางสองงวดแล้วมาบนสามแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
มาบนสามมามาลางสองกันงวดที่หกนี่เพราะว่านี่เป็นลางอีกไหม
ค่ะ
อืมสิเขามาล่างบ่ครับ
อืม
เออมันมันมันบนสามลางสองแล้ว
แสดงว่างวดนี้เน้นล่าง
สิบห้ากับ เจ็ดศูนย์
เน้นล่างนะคะ
เลขบนเลขบนพ่อมีอยู่
ตัวใดเหรอพ่อ
ค่ะพ่อ
ที่ให้อยู่
อ๋อเพิ่นให้เอาชุดนี้เพิ่นให้เอาล่างซะก่อน
มาชุดล่างบ่ครับนี่
เน้นล่าง
แม่น
เน้นหน้าล่างอย่างเดียว
จับจับใส่รางเลยซุมนี่
ครับ
แสดงว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องสำหรับชุดนี้เอาล่างไปก่อนแม่นบ่พ่อ
คันคันสร้างพ่อเบิ่งเบิ่งมานี่มันทำไมแต่ว่าอันที่ให้ไปเพราะว่าไปบ้านเก่าไปเห็นที่พระเยซูนั่น
ค่ะ ค่ะ
มันที่ติดกันละวะกับมันที่
จะเว้าให้ฟังอยู่ได้งวดที่แล้ว
พ่อ นั่นละมัน
เจ้าก็ยังว่าไป
พอดีฝันแล้วก็มาฝันนั่นว่าคนรักโตนั่น
อันพ่อใหญ่ศูนย์หั่นเจ้าก็ยังว่าหัน
ที่พระเยซู
นั่นเห็นบ่ล่ะเลขศูนย์เขา
เพราะว่าบัดนี้ ก็เลยให้ไปศูนย์แปดแล้วมันบ่พ่อก็บ่อยากกลับคำแม่
หนูยังเว้าได้งวดนี้มีศูนย์
แต่ว่า แต่ว่าความมักมักศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ว่า
ค่ะ
แต่บ่ได้คิดว่าไปบ้านเก่านี่มันเป็นเลขเก่านะมัน
ค่ะว่าเลขเก้าสิมาเนาะ
เออมันก็มาอีหลีอะศูนย์หกอีหลีแม่
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
คันแม่นบ่ว่าเป็นเลขเก่านี่ก็ตีได้ศูนย์หกศูนย์เก้าแล้ว
ค่ะ
มันก็ถูกเล่นแล้ว
ค่ะ
อันนี้คันแม่นผู้เพิ่นตีจับเป็นอันที่โอ้ยพ่อว่าเขาก็ถูกเด้ เพราะว่าพ่อก็ให้ให้มันให้ให้ถูกแล้วไหมว่าศูนย์มันไหม
ค่ะ สองห้าเจ็ดศูนย์นะคะ เลขสี่ตัวนะคะงวดที่ผ่านมาคุณพ่อให้คือตัวนี้เป็นเลขตั้งหลักเนาะพ่อเนาะ
เออเลขที่ตัว สองห้าเจ็ดศูนย์ไหม เป็นเลขตั้งหลักแล้วไหม
งวด
งวดนี้คุณพ่อให้ห้าหกแปดเก้านะครับเนาะ
แม่น เออ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลข
เน้นๆห้าหก กับแปดเก่านะครับเนาะสองชุดนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
กับกันกันไหวบนล่างเนาะครับเนาะ
เลขตั้งหลักพี่น้อง
โอ้ อันนี้มันชุดล่างอย่างเดียวผมก็ลืมเป็นเลขเป็นเลขล่าง
เลข เลขตั้งหลักนะคะ คุณพ่อให้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ
เออ
เอ่อสองห้าเจ็ดศูนย์แม่นอยู่บ่คะพ่อ
แม่น
งวดนี้คุณพ่ออุดมให้ห้าหกแปดเก้านะคะท่านผู้ชมพี่เอ่อพี่น้องพิจารณาดีๆนะคะสำหรับเลขตั้งหลักคุณพ่อให้นะคะเจ็ดศูนย์เข้าตรงๆนะคะ คุณพ่อบอกว่าถ้างวดนี้ก็คือเป็นงวดที่หกนะคะ ตัวเลขเขา พ่อบอกว่าพ่อพ่จับให้งวดที่แล้วเจ็ดศูนย์เพิ่นจับให้สองศูนย์
เออ มันมันเป็นเลขดังแล้วเพราะว่า คันมันเขามาเขาเขาซื้อเอาอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
บ่อยากไปจับจับแล้วมันไปซื้อเครื่องขายบ่ทั้งถอน
อ๋อมันครึ่ง
ทั้งเป็นทั้งถอนทั้งคืน
เครื่องขึ้นบ่ครับ
ครึ่งคาเลยบ่จับให้ว่าสั่นสรุปแล้วคุณพ่อว่าครึ่งคาบ่จับให้
แต่ว่าก็เน้นๆคร่าวๆไว้แล้วเจ็ดศูนย์นั่น
ครับ
ค่ะ
ฝากไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ด้วยครับเดี๋ยว เดี๋ยวคนติขึ้นอีก
งวดนี้เด้มีอยู่บ่ตัวที่บ่จับให้มีอยู่บ่
<laughs> ห้าหกกับแปดเก้า
นี่บ่
ตัวที่บ่จับให้มีอยู่บ่ตัวที่มันถือกันแหม
เดี๋ยวนี้บ่
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพราะว่า
เอาหยอกคุณพ่อนะคะท่านผู้ชม
จับให้ตัวเน้นๆอยู่นี่แต่ว่าแปดห้าแล้วตัวบ่จับให้
อันนี้บ่มีบ่มีคลื่นดอกเนาะบ่มีเครื่องเนาะอันนี้เนาะ
ครับ แปดห้าห้าแปดนาะครับเนาะ
แปดห้าตัวพ่อมัก
ครับตกกันเนาะ
ค่ะ
ตัวหนึ่ง
ครับเนาะ
เออ
อ๋อตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งคือแปดหาหาแปดเนาะ
แม่น
นะคะ
เพราะว่าให้จับเอาซำนี้สิ
ครับ
ซุมนั้นมันง่ายๆนะ
คันเอาไฮไลท์พอจิว่าไลท์เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ แต่สี่ตัวมันก็ถือบ่ยังเนาะเจ็ดศูนย์ครั้งแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
คันมันผู้ตัดซื้อเป็นก็ซื้อแม่นสี่ตัวนึง
สองหากับเจ็ดศูนย์เลยเนาะครับเนาะง่ายๆเลย
แม่น
สรุปสรุปว่าจังสี่ได้พี่น้อง คือพี่น้องต้องเข้าใจว่าตัวเลขตั้งหลักที่คุณพ่อให้มาเนี่ยจับคู่จับคู่ได้เลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเขาเจ็ดศูนย์ตรงๆงวดนี้กะห้าหกหกห้าแปดเก้าเก้าแปดตัวที่ไม่ได้จับคือห้าแปดแปดห้าเด้พี่น้องแม่นจะบ่พอ
แม่น
นะคะ
ให้จับวินวินนะเนาะครับเนาะ
ส่วนส่วนความฝันเด้พอ
ผมฝันล่ะอยู่งวดนี้มัน
อีหยังไก่พอพอว่าฝันเห็นไก่
มันอยู่ในสูตรที่บอกครับไก่เนี่ย
ฝันเห็นไก่เห็นหมูไปจั่งซั้นแหล้ว
อ๋อ
โอ้ไก่ก็เป็นเก่า
แต่ว่าเพราะว่าฝันเห็นหมูหลายๆก็
อ๋อ ครับ
โอ้ขอโทษพี่น้อง
คือเลขเข้าแล้วเดะ
ครับ
ถ้าแต่เก่าเดะนี่
อืม
คือเลขพ่อคิดไว้มันเข้าแล้วเดะคันเห็นหมูหลายน่ะ
อืม แสดงว่าเขา
เลขชุดนี้จะเข้าแล้วแม่นบอกครับเนี่ย
แม่น
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางโชคลาภนะคะ สูตรคิดคำนวณนะคะ ของคุณพ่ออุดมนะคะ สำหรับเลขตั้งหลักก็สิมีสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ชอบบ่ชอบจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมกะแอดจะขอกำลังแรงใจขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางนะคะ ติดตามหาตัวเลขโชคลาภเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดเลขชุดบนนะคะ แอดจะนำมาลงให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะได้เบิ่งกันเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นเลขเน้นชุดล่างเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ โชคโชคมันหมานนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ